สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมูเชลทัวร์ Official นะคะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ตอนนี้กำลังเตยล่าค่ะพี่น้อง
บายบายเป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อนลาก่อนลา
กับตีสี่นะคะตีสามห้าสิบ
ก่อน บ่นานรอกบางอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่กับนางขวัญใจของบ้านนาจะได้โศกาเลยนะคนดี คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 รถรักที่แสนปลื้มยังดูดดื่มในดวงฤดี ที่นรักนางหอมเหมือนดอกไม้ยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ลืมนาง หากคิดโนดอายเดินง่ายๆให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง ดวงอีเกิงอยู่ถึงฟ้า ที่สองหาย อายก็สิเป่าแนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่างดวงเดือนเสมือนนางหน้านางสองดวงต่างส่งใจหา กัน ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยที่โทษอายเพียงน้อยนานนานหน่อยแน่เด้อจอมพลานอย่าเป้าเปลี่ยนไป มีคนใหม่แล้วไปจากกัน คงอีกไม่นานรอกตะวันอายสิมา
เป็นธรรมดางานย่อมมีวันเลิกลา ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณ เอฟ ซี ฟอนหวานหวานหน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณมายังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกนาย ขอบคุณมายังท่านนายกเทศมนตรี ขอบคุณ เอฟ ซี มาเป็นกำลังแรงแรงใจให้กันมือนี้ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ ให้ในความหักความเมตตาครับพี่น้อง เมื่อแรกนี้ทีมงานเดินทางไปทำการแสดงต่อที่ มหาวิทยาลัยเทคนิคธาตุพนม คิดฮอดคิดถึงซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดออนไลน์ ร้อยสิบแปดบาทเท่านั้นเอง อ่ะ ขอ เอฟ ซี ขอพี่น้องแฟนๆ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคน คิดเงินขอให้เป็นเงินครับผมคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เนี่ยค่ะพี่น้องจบแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว อ่าแน่คืออยู่สอดแจ้งแน่อยู่ใส่บ้านบ้านอยู่ใส่ก่อน
บ้านขาม
พันขามเดี๋ยว <laughs> ข้างแถโอ้ยหนูหนูหนูมาเออแมน
เจ้าเด้ มามาน้ำหมอลำสิ เออ
มามาแต่อุดรมาค่ะ
เด้ ตะกี้ว่าสิไปเอาลูกว่าสิไปเอาเป็นแดนเซอร์เลยบัด
<laughs> ครับ โอ้
ว่าสิเอาลูกแดนเซอร์
เอาเสียวยังก่อน
ว่าสิเอาลูกลูกแดนเซอร์เห็นลูก
เสียวลูกเรียนเซอร์
เออตะกี้หา
โอ้
แล้วมันเห็นลงก่อนแล้วเลยยา
<laughs> ม่วนบ่แม่เป็นจั่งใด
ม้วน
ม่วนเด้อ
เออ
<laughs> แม่ซื้อหยังนี่แม่ซื้อหยังหนูหนูถ่ายหนูถ่ายวิดีโอ
ปุนปุน เอ๊ะ
ลงลง YouTube ค่ะ
เออซื้อปุน
แม่ปุณ
เออแม่ต่อยนะ
บ้านขาม อ๋อมานำกันมามานำกันจักคน
มานำกันมานำกัน
มาจากคนนี่มื้อนี้
มาหลายอยู่แต่หากเรือแม่ แม่สองสามคน
อ๋อ
แต่ข้าเจ้าเมื่อ
อ๋อ เหลือสามคน <laughs> โอ้
ตะกี้หาเพิ่นว่าแจ้งเนาะแม่ก็ว่าแจ้งบ่แจ้งก็สิอยู่อยู่แล้ว
เออ ค่ะ
ม่วนม่วนแท้
ม่วนแท้แม่นบ่
ม่วนไปเบิ่งปอยสิริไส้
อืม เออ
แม่ไป แม่ไปนี่
เด้ <laughs> อันนี้ยาวอย่างเดียวแม่นบ่แม่
เออไปแล้ว เออนั่นแหละ
โอ้ม่วนคักมาแม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้าจ้าจ้า
อ่า
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ถ่ายวิดีโอมานำเนี่ยค่ะ
ถ่ายวิดีโอมาหมอลำ
เอาแซวเพิ่นบ่ให้ถ่ายเออถ่าย
ยักษ์เจ้าเอง
เจ้าเอง
เอ
<laughs>
อ
เอว่าอะไรจะว่าจะเข้าวิดีโอตี้นี่
ค่ะ
โมแม่นเราเราอยู่บ้านใด
<laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะคุณแม่
ถ้ามันใกล้กับสิน้ำไปอยู่มือแรง
นครพนมนครพนม
มันยังมันไกล คันแม่นว่าอัน
ขับคือสกลนี่ไปอยู่
เออ อยู่อ๋อสกลนี่ใกล้ๆมา
เออสกลนี่สามลักกิโลจากบ้านจากอำเภอไป
อืม เอาจากบ้านเฮามานี่เท่าใดจักโล
จากบ้านมานี่บ่
ค่ะ
สองลักกิโลสองลักกิโลจากบ้าน
อ๋อ
บ้านขันบ้านยายมาอำเภอนี่
อืมสามกิโลโอ้ใกล้ๆเนาะ
แต่แต่แต่จากเนอะ
ขี่รถหยังกันมาขี่รถใหญ่บ่
รถไฟซาเล้ง
อ๋อ สามสามคนสี่คนมาอ่านมาเล่นบ่ ใครอยู่เนาะแม่บ่บ่อั่นเพิ่นบ่ตีกันเนาะ
เออจับเจือ
คุมได้อยู่คุมได้
น่ารักอยู่เออ
จับเจืออยู่มื้อนี้เป็นบุญอลีเด้อ
ตะกี้ ตั้งหลายปีมาแล้วก็แต่
ค่ะ
เป็นบุญตะเก่าหาอลี
ก็ ก็แต่ปีใดก็ตั้งอยู่นี่แหละปฐมมาหัน ทั้งกวดน้ำทั้งกวดแก้วทั้งหยังปลิวเข้าอยู่บ่ได้บ่ได้
แม่นบ่ โยนโยนสลึงดึง
เออ
ลำฮอดแจ้งเลย
นอนสนั่นพัน
เออ
อันซุมยายก็เอาผ้าหุ้มหัวไว้แคทวอล์กเขานี่เนาะตรงหม่องเขาเฮ็ดนี่
พื้น
เออ
มันสูงเนาะมันก็บ่ใหญ่ได้แต่กี้เนาะมันก็เป็นสี่เสาเนาะ
ค่ะ อืม
เข้าไปลี่อยู่นั่นแล้วตำรวจก็ถอดหมวกกันน็อกก็เฮาก็บ่ได้
เออ <laughs> เอาหมวกกันน็อกมาใส่เลยติ
ให้บอกสัง
มาเจอกันรอบหน้า
สังกะสีที่นี่แหละปักตีนปักปักเตะลง
ค่ะ โอ้ใครอยู่ใครอยู่ยังว่าดีอยู่น่ารักอยู่ค่ะ
โอ้อันนี้ใครอยู่ ก็เสี่ยงอยู่ได้มามื้อนี้ก็โอ้สิมาเบิ่ง
ค่ะ อ่าเดินทางปลอดภัยแม่เดินทางปลอดภัยค่ะ อันนะคะคุณแม่เพิ่น เพิ่นมาพี่น้อง คุณแม่มาหลายคนอยู่ค่ะแต่ว่าอยู่หอเตยล่าอยู่อยู่สามคนนะจ๊ะ ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะน้องๆมาค่ะกำลังทักทายแฟนคลับค่ะพี่น้อง น้องเนนี่ กับน้องเอ่อฮักแพงเนาะค่ะ กำลังทักทายแฟนคลับ เอ้ามาสุดสีคือกันแหละ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศ หลัง เต้ยลานะคะของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะอยู่ที่ อ่าอำเภอกุดบากค่ะพี่น้องจังหวัดสกลนครนะคะ โอ้ม่วนแห้งม่วนหลายเพิ่นเบิ่งติดลมได้ดีว่าซั่นกลับ ติดลมติดลม <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะม่วนหลายเห็นบ่ค่ะพี่น้อง วัยรุ่นก็มีอ่า ผู้ใหญ่ก็มีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ สุดยอดค่ะสุดยอดสาวน้อยลำเพลินโชว์ บ่มีเหตุวุ่นวายค่ะพี่น้องดีคัก นี่ทีมงานเพิ่นกำลังเก็บ อุปกรณ์นะคะ กำลังทำการเก็บอุปกรณ์ นะคะ แล้วก็ มื้อนี้นะคะมื้อมื้อวันที่สิบแปดนะคะเดินทางไปที่นครพนมค่ะพี่น้อง อ่า ที่วิทยาลัยเทคนิคนะคะธาตุพนมนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเจอกันได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอ้าคลิปนี้เจ้หมูก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ให้กับเจ้หมูนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ